เอกเองทำไมคุณไม่เลือกใหม่ดาวิกาครับเพราะอันนี้มันเป็นละครนะแต่ชีวิตจริงผมก็เลือกเขาไปแล้วค่น้องหม่องใหม่นงใหน้งใหน้องใหม่น้องใหม่น้่น้ใหม่น้่น้องใ่น้่น้องให่องใ่นหมน้องใหม่น้ม่องใหม้องใม่น้องให่นงใหม่น่นอง่นงใหม่น่นอง่นงใหม่น่นองใหม้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่น้องใหมน้ององใหมน้องหนหมอองนน้้